ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 1271 ฉันเลือกแล้ว แม้แต่เก้าอี้ที่เจียนอีหลิงนั่งก็ไม่มีข้อยกเว้น สิ่งเหล่านี้และบ้านทั้งหลังจะถูกประมูลเร็วๆนี้ ไปกันเถอะ เจียนอีหลิงหยิบหนังสือในมือและพูดกับยูซี ยูซีขมวดคิ้วและมีท่าทางไม่เต็มใจเล็กน้อย เมื่อทั้งสองเดินมาถึงประตูบ้านตระกูลจ่ายพวกเขาก็เห็นฉินชวนยืนตระหง่านอยู่หน้าประตู นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขามาเพื่อตามหาเจียนอีหลิง เขายืนอยู่ข้างรถโรลรอยสีดำในชุดสูทสีดำสง่างามและเย็นชา สายตาเขาจับจ้องไปที่เจียนอีหลิงดวงตานั้นซับซ้อนและลึกล้ำ สีหน้าท่าทางของเจียนอีหลิงยังคงเย็นชาเช่นเคย หลังจากจ้องมองไปที่ร่างของฉินชวนอยู่พักหนึ่งก็เดินออกไป ราวกับว่าไม่เห็นเขาและไปที่รถของตัวเอง สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าฉินชวนไม่ใช่คนแปลกหน้าเจียนอีหลิงก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าเช่นกัน นี่คือการพัฒนาตามพล็อตต้นฉบับตระกูลจ่ายก็ควรจะจบลงได้แล้วตามในเรื่องราวที่ฉินชวนเป็นพระเอก เธอยังมีโอกาสที่จะเลือกใหม่อีกครั้ง ฉินชวนพูดกับเจียนอีหลิง เสียงฝีเท้าของเจียนอีหลิงหยุดชั่วคราว ฉันเลือกแล้ว เจียนอีหลิงบอกคำตอบของตัวเองให้ฉินชวนด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น พูดจบเจียนอีหลิงก็ก้าวเดินไปทางรถของตัวเองอย่างมั่นคง หลังจากนั่งเบาะหลังกับยูซีแล้วพวกเขาก็ทิ้งไว้แค่ฝุ่นแล้วจากไป ไม่สนใจฉินชวนที่รอเธอมานาน ฉินชวนเฝ้ามองเจียนอีหลิงจากไปเห็นเธอขึ้นรถและดูรถเธอออกไปเขาก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ผ่านไปครู่หนึ่งหลังจากที่คนขับถามอย่างระมัดระวังฉินชวนก็ขึ้นรถของตัวเอง กลับบ้านโม่ชีวินรอคอยมาเป็นเวลานาน เธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เธอรู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจียนอีหลิง แต่เธอยังแซงทำเป็นไม่รู้ต่อไป ตราบใดที่ฉินชวนไม่ได้ไล่เธอออกจากบ้านตราบใดที่เขากลับบ้านกับเธอทุกวันเธอก็พอใจมากแล้ว ฉินยูฝานกำลังจะออกไปฉินชวนฉันเห็นเธอถามว่าดึกขนาดนี้จะไปที่ไหน ช่วงนี้ฉินยูฝานเริ่มเข้าบาร์บ่อยอีกแล้ว เมื่อก่อนที่เธอทะเลาะกับฉินหงจื้อเธอจะไปที่บาร์เพื่อแช่ตัวในตอนเย็น ฉินยูฝานหยุดและยิ้มอย่างประชดประชันมันสำคัญกับคุณด้วยเหรอว่าฉันจะไปที่ไหนนายท่านฉิน ฉินยูฝานไม่มีพี่ชายที่จ้องแต่จะแก้แค้น คำพูดของฉินยูฝานทำให้ฉินชวนหน้าซีดเล็กน้อย โม่ชีวินรีบชักชวนยูฝานเธออย่าพูดนะพี่ชายของเธอต้องลำบากแน่ๆเธอเป็นน้องสาวของเขาเธอต้องเชื่อใจเขา โม่ชีวินเอื้อมมือออกไปดึงฉินยูฝาน ฉินยูฝานสะบัดมือโม่ชีวินออกไป คุณให้ฉันหุบปากฉินหยูฝานมองโม่ซือวินอย่างดุเดือดมันเป็นธุระของคุณเหรอที่คุณเต็มใจจะเลียเขาเหมือนสุนัขอย่างถ่อมตนอย่ามาชี้นิ้วมาที่ฉันคุณไม่คู่ควร ฉินหยูฝานหันไปมองฉินชวนอีกครั้งด้วยสายตาที่เย็นชาเช่นเดิมมิสเตอร์ฉินฉันมีส่วนแบ่งในธุรกิจฉินและฉันมีส่วนแบ่งในทรัพย์สินของตระกูลฉินฉันได้แต่งตั้งทนายความแล้ว ฉันต้องการที่จะแยกทรัพย์สินจากนาย เธอต้องการมอบส่วนแบ่งของตระกูลให้กับจายหวินเชิงงั้นเหรอ ฉินชวนที่ฉลาดสามารถเดาความตั้งใจของฉินยูฝานได้ ฉินยูฝานไม่ได้ปฏิเสธใช่แล้วทำไมล่ะนายแย่งชิงของบางอย่างในมือของผู้มีพระคุณฉันไม่ควรชำระคืนงั้นเหรอฉินชวนบอกฉันทีว่า ทำไมนายถึงลงกับใจหวินเชิงและเจียนอีหลิงทำไมนายต้องทำแบบแม้ว่านายจะรู้จักอีหลิงมาก่อน นายก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะทำสิ่งเหล่านี้รู้ไหม เมื่อเห็นชินยูฝานที่กำลังโกรธฉินชวนหน้าซีดอย่างเห็นได้ชัด ตอนที่ 1272 ฉินชวนนายหน้าป่วยยังป่วยหนักอยู่ โม่ชีวินรีบชักชวนฉินยูฝานยูฝานเธออย่าทำอย่างนี้พี่ชายของเธอจะเสียใจเธอเป็นพี่น้องกันนะ ฉินยูฝานดุด่ากลับอย่างโกรธเคืองฉันบอกให้คุณหุบปากคุณเข้าใจไหมอย่าเรียกฉันว่ายูฝานเปล่าๆฉันไม่ได้สนิทกับคุณ โม่ชีวินถูกฉินยูฝานด่าจนไม่กล้าตอบโต้ ฉันไม่เพียงแต่รู้จักเธอก่อนใจหวินเชิงเท่านั้นฉินชวนเปิดปากและอธิบายคำถามนี้ให้ชินยูฝานฟังว่าถ้าเธอต้องถามฉันว่าทำไมถึงทำแบบนี้ บางทีฉันอาจจะกำลังทดสอบบางอย่างอยู่ ทดสอบนายเรียกมันว่าการทดสอบชินยูฝานดูเหมือนจะได้ยินเรื่องตลกที่ยิ่งใหญ่ชินชวนนายน่าป่วย นายยังป่วยหนักอยู่ ฉินชวนไม่มีข้อโต้แย้งใดๆกับฉินยูฝานแต่พูดกับบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างหลังของตัวเองแทนว่าดูคุณหนูให้ดีอย่าปล่อยให้คุณหนูวิ่งไปทั่ว ฉินชวนนายจะทำอะไรชินยูฝานโกรธจนปลายนิ้วสั่น เขาต้องการจำกัดเสรีภาพของเธอ เธอยอมรับว่าเขาเป็นพี่ชายของเธอได้อย่างไร เขาไม่คู่ควร เขาไม่ใช่พี่ชายของเธอ เธอไม่ควรเลือกที่จะอยู่อย่างสันติกับเขาตั้งแต่แรกเธอควรจะต่อสู้กับเขาให้ถึงที่สุดในเวลานั้น คุณหนูเพื่อไม่ให้มีปัญหาคุณควรอยู่ในบ้านนะครับบอดี้การ์ดขวางทางฉินยูฝาน ฉินยูฝานหัวเราะดวงตาแดงก่ำใบหน้าเต็มไปด้วยการเหน็บแนม เขาเป็นพี่ชายที่ดีของฉันจริงๆฉินยูฝานถลึงตาใส่โม่ชือวินที่อยู่ข้างๆมองฉันทำไมอย่ามองฉันน่าสมเพชมากกว่านี้มองตัวเองให้มากขึ้นเถอะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเป่ยจิง จายหวินเชิงและเจียนอีหลิงเข้าร่วมงานกัน นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาทั้งสองได้ปรากฏตัวต่อหน้าบุคคลภายนอกหลังจากเกิดเหตุกับตระกูลจ๋าย ไม่ว่าจะเป็นจ๋ายหวินเชิงหรือเจียนอีหลิงตอนเรียนพวกเขาล้วนเป็นคนที่มีชื่อเสียงในมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะจ๋ายหวินเชิงผู้ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นย่าประจำมหาวิทยาลัยไม่เพียงแต่มีลักษณะที่โดดเด่นแต่ยังมีเอกลักษณ์สีทองของนายน้อยตระกูลจ๋าย ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆในมหาวิทยาลัยอย่างนับไม่ถ้วน พวกคุณดูสินั่นคือจ๋ายหวินเชิงคนขี้ขลาดของตระกูลจ๋าย มันดูไม่ดีที่จะบอกว่าเขาเป็นลูกที่ไม่เอาไหนจริงไหม ตระกูลจ๋ายอายุหลายร้อยปีถูกทำลายด้วยมือของเขาอะไรที่บอกว่าเขาไม่ใช่คนไม่เอาไหน เงียบไปเลยอูฐผอมบางตัวใหญ่กว่าม้าแม้ว่าบริษัทตระกูลจ๋ายจะล้มละลายแต่จ๋ายหวินเชิงเขายังคงมีภูมิหลัง คุณกำลังพูดถึงภรรยาของเขาหรือเปล่าผู้ชายคนนี้ไม่มีความสามารถในตัวเองเขาสูญเสียครอบครัวไปแล้วในอนาคตเขาทำได้แค่พึ่งพาภรรยาของเขาเท่านั้น ถ้าไม่ใช่คนไม่เอาไหนแล้วจะเป็นอะไรไรได้อีก ได้ยินมาว่าอารองของเขาค่อนข้างดี เขาก่อตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นข้างนอกในช่วงปีแรกๆเนื่องจากไม่ใช่ธุรกิจเดิมของตระกูลจ๋าย คราวนี้จึงไม่ได้รับผลกระทบ ฉันดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของเวลาด้วยความสามารถของมิสเตอร์ฉินไม่ช้าก็เร็วแม้แต่ทรัพย์สินของนายท่านรองจ๋ายก็จะถูกกลืนกิน ก่อนหน้านี้มีคนเรียกมิสเตอร์ฉินและจ๋ายหวินเชิงว่าชายผู้สูงศักดิ์สองตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงตอนนี้ตบหน้ากันแล้วสองคนนี้ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน ถ้าจ๋ายหวินเชิงอยู่ชั้นที่1มิสเตอร์ฉินก็คงอยู่ชั้น9แล้ว เมื่อคนมีเสน่ห์เป็นเรื่องยากจริงที่จะเห็นทัศนคติที่แท้จริงของคนรอบข้างที่มีต่อตัวเอง รอจนกว่าจะตกอับผู้ที่เสแสร้งเหล่านั้นจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ซึ่งนี่ก็เป็นกรณีของตระกูลจ๋ายในตอนนี้นั่นเอง บริษัทและบุคคลเหล่านั้นที่มีความสัมพันธ์กับตระกูลจ๋ายได้รีบแยกความสัมพันธ์ของพวกเขากับตระกูลจ๋ายบางคนประสบปัญหาและบางคนกำลังเฝ้าดูไฟจากอีกด้านหนึ่ง โลกมนุษย์มีร้อยทัศนคติแสดงให้เห็นถึงความอิ่มตัวสูงสุดอย่างชัดเจน ตอนที่ 1273 สมาคมศิษย์เก่า 1. ตามคำกล่าวที่ว่ารวยไม่ถึง3ชั่วอายุคนบางคนก็น่าขำแม้แต่มรดกที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษก็พังทลายไปหมดแล้ว ไม่นะตอนเรียนมหาลัยเขามักจะจัดการกับคนที่ไม่ถูกใจหนึ่งคำพูดของนายท่านทำร้ายจิตใจจนทำให้รู้สึกเหมือนกำลังจะตายในทุกนาที แต่ตอนนี้ดูถ้าคนเราคงจะตายเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่ได้ การมีกระเป๋าหนังดีๆเป็นเรื่องดีและการได้แต่งงานกับภรรยาที่ดีและมีความสามารถนั้นถึงตัวเองจะไร้ประโยชน์แค่ไหนก็จะไม่มีอะไรต้องกังวลไปตลอดชีวิต ฉันคิดว่ามันเร็วเกินไปที่จะมีความสุขผู้หญิงคนไหนจะชอบสามีที่ไร้ความสามารถถ้ายังเขาเป็นแบบนี้ต่อไปภรรยาของเขาก็คงจะเลิกกับเขาไม่ช้าก็เร็ว หลายคนในตำแหน่งที่ไม่ไกลจากใจหวินเชิงและเจียนอีหลิงพวกเขากำลังเย้ยหยัน ทุกคนเป็นศิษย์เก่าและพวกเขารู้ว่าคนที่ถูกพูดจาเยาะเย้ยนั้นคือใคร สมัยเรียนใจหวินเชิงขึ้นชื่อในเรื่องของความหยิ่งจองหองหลายคนได้รับความเดือดร้อนจากเขาและแอบเกลียดเขาแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ตอนนี้ตระกูลจ่ายตกอับคนเหล่านี้ใช้โอกาสที่หายากแบบนี้ในการเยาะเย้ยจ่ายหวินเชิง ยูซีก็เป็นศิษย์เก่าและอยู่ที่นั่นด้วยพอได้ยินเสียงซุบซิบนินทาอยู่ข้างๆก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองจ่ายหวินเชิง จ่ายหวินเชิงกำลังกระซิบกระซาบกับเจียนอีหลิงเจียนอีหลิงหน้าแดงเหมือนแอปเปิลที่เพิ่งสุกจนทำให้คนอยากกัด นายท่านเชิงอยากให้ผมสั่งสอนพวกเขาไหม ยูซีถามจ่ายหวินเชิง อย่าไปยุ่งกับพวกมันใจหวินเชิงหัวเราะชั่วร้ายพวกเขาอิจฉาที่ฉันได้กินข้าวนิ่มพวกเขาคิดว่าฉันโชคดีและเรื่องนี้ไม่น่าเป็นไปได้เท่านั้น ชิรวนแฟนกินข้าวนิ่มหมายความถึงผู้ชายที่ต้องพึ่งผู้หญิงเกาะผู้หญิงในการใช้ชีวิตใจหวินเชิงนั่งท่าเกียจคร้านหลีตาลงเล็กน้อย ยูซี คนที่สร้างความปั่นป่วนยังคงเป็นนายท่านเชิง การกินข้าวนิ่มทำให้นายท่านเชิงพูดได้อย่างมั่นใจ สิ่งสำคัญคือภรรยาที่ให้เขากินข้าวนิ่มให้นั้นดูนุ่มนวลน่ารักเธอมีใบหน้าที่บอบบางดวงตาสดใสและดูไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการให้คนอื่นปกป้องเธอแต่เขาก็ยังกล้าที่จะกินข้าวนิ่มของเธอด้วยความสบายใจ มโนธรรมอยู่ที่ไหน หลังจากนั้นไม่นานก็เข้าสู่ช่วงกล่าวสุนทรพจน์ของศิษย์เก่าดีเด่นทางมหาวิทยาลัยเชิญเจียนอีหลิงขึ้นกล่าวบนเวทีอย่างอบอุ่น และเป็นครั้งแรก ทุกคนในหอประชุมมองไปที่ชื่อของเจียนอีหลิง เธอเป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลชั้นนำทั้งในและต่างประเทศศัลยแพทย์ชั้นนำและหัวหน้า R&D ของเวชสำอางที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จมากที่สุดในบรรดาศิษย์เก่าที่มีอยู่มากมาย เธอเป็นคนแรกที่ได้ขึ้นเวทีและไม่มีใครคัดค้าน เจียนอีหลิงก้าวขึ้นบนเวทีอย่างใจเย็น วันนี้เจียนอีหลิงยังคงแต่งกายด้วยเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงสลิมสีดำซึ่งดูเรียบง่ายและเรียบร้อย ใบหน้าอ่อนเยาว์ตามธรรมชาติบวกกับรูปร่างเล็กกระทัดรัดทำให้ดูเหมือนเด็กผู้หญิงที่เพิ่งเรียนมัธยมปลายมากกว่า แน่นอนว่าเธอจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยและแต่งงานแล้ว เธอไม่เคยกลัวที่จะกล่าวสุนทรพจน์หรือรายงาน เธอเล่าถึงแผนของลั่วไห่เซินในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอย่างใจเย็น หลังจากที่เธอพูดจบทุกคนก็ปรบมืออย่างอบอุ่น จากนั้นพิธีกรก็ไม่ได้ปล่อยให้เจียนอีหลิงลงจากเวทีและเริ่มถามคำถามเธอ ผู้อำนวยการเจียนผมอยากรู้มากว่าคุณคิดอย่างไรในการสร้างโรงพยาบาลไฮเทคพิเศษเช่นลั่วไห่เซิน ผมรู้ว่าคุณไม่เคยอธิบายเรื่องนี้ให้ใครฟังวันนี้ต่อหน้าศิษย์เก่ามากมาย ไม่รู้ว่าคุณสะดวกที่จะเปิดเผยบ้างหรือไม่ ทำเงินได้ เจียนอีหลิงตอบ เหตุผลนั้นง่ายและชัดเจน ตอนที่ 1274 สมาคมศิษย์เก่า 2. เอ๊ะ ทำเงิน ในเวลานี้คนทั่วไปไม่ควรพูดถึงอุดมคติแต่ควรพูดถึงวิสัยทัศน์ของพวกเขาสำหรับอนาคตของมนุษยชาติและการมีส่วนในสังคมและโลกอย่างไรไม่ใช่เหรอ 555 พิธีกรหัวเราะอย่างกระอักกระอ่วน ผู้อำนวยการของเราเป็นคนตรงไปตรงมาจริงๆทำเงินได้ดีเศรษฐกิจที่ดีสามารถส่งเสริมการพัฒนาและความก้าวหน้าของสังคมมนุษย์ แล้วคุณรู้จักนายท่านเชิ่งได้ยังไง พิธีกรถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองคนอีกครั้ง เขาโกหกฉันเพื่อทานอาหาร ถ้ารู้ว่าเขารวยมากข้าวกล่องนั้นของเจียนอีหลิงเธอจะไม่ให้เขา โกหกเรื่องอาหารเหรอ นี่คือการพบหน้ากันครั้งแรกแบบไหน ยูซีก็มองไปที่ใจวินเชิงทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นระหว่างนายท่านเชิงกับเทพหลิง ทำไมเขาไม่รู้ ยูซีรู้สึกว่าเขาพลาดช่วงเวลาสำคัญมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พิธีกรยังคงถามว่าคุณสามารถบอกละเอียดเรื่องนายท่านเชิงโกหกเรื่องอาหารหน่อยได้ไหมครับรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมาก ไม่มีอะไรน่าสนใจเขาแค่คิดว่ามันสนุกในตอนนั้นเจียนอีหลิงอธิบาย ในช่วงแรกเป็นเวลานานที่ใจหวินเชิงช่วยเหลือเจียนอีหลิงเพียงเพราะเห็นเธอเป็นเพื่อนเล่นเท่านั้น เจียนอีหลิงไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้เปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ขณะที่พิธีกรกำลังถามคำถามอยู่ทันใดนั้นก็มีคนตะโกนจากด้านล่างเวทีว่าผู้อำนวยการเจียนคุณรังเกียจสามีคนปัจจุบันอย่างใจหวินเชิงที่ล้มละลายหรือไม่ หลังจากการประกาศล้มละลายสินทรัพย์ส่วนใหญ่ของเขาจะถูกระงับจนกว่าการชำระบัญชีจะเสร็จสมบูรณ์และไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อกระเป๋าให้กับคุณด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่เพราะโรงพยาบาลของเจียนอีหลิงเป็นทรัพย์สินก่อนสมรสตอนนี้แม้แต่โรงพยาบาลเจียนอีหลิงก็จะได้รับผลกระทบด้วย มันเป็นหัวข้อที่ละเอียดอ่อนพิธีกรจงใจหลีกเลี่ยงแต่ไม่คิดว่าจะมีคนตะโกนใส่เธอแบบนี้ ไม่รังเกียจเจียนอีหลิงตอบสามีของฉันดีที่สุดเขาแข็งแรงมากและไม่เกี่ยวว่าเขาจะมีธุรกิจของตระกูลจ่ายหรือไม่ เจียนอีหลิงสีหน้าจริงจังไม่เหมือนกับการโกหกเลย หลังจากฟังคำตอบของเจียนอีหลิงหลายคนก็อดอิจฉาจ่ายหวินเชิ่งไม่ได้ เจียนอีหลิงเป็นที่พึ่งพาของสามีอย่างมากในชีวิตเธอมีความสามารถพิเศษในการทำงาน นี่เป็นเหมือนลัทธิชาตินิยมชายที่ไม่เพียงแต่สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ชายเท่านั้นแต่ยังทำเงินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวอีกด้วย คนในอุดมคติของผู้ชายหลายคนก็ประมาณนี้ จายหวินเชิ่งนี้โชคดีจริงๆนอกจากจะเกิดในตระกูลจายและครอบครองอำนาจมานานหลายปีแล้ว ตอนนี้เขาได้แต่งงานกับภรรยาแบบนี้ถึงแม้ว่าตระกูลจ๋ายจะล่มสลายเขาก็สามารถมีชีวิตที่ร่ำรวยต่อไปได้ เมื่อเผชิญหน้ากับสายตาที่จับจ้องมาจากทุกคนจ๋ายหวินเชิ่งยังคงสงบนิ่งและรอยยิ้มที่มุมปากของเขายังคงเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจดีมากในฐานะผู้ชายเขาไม่อายที่จะกินข้าวนิ่มแต่กลับภูมิใจที่ได้กินข้าวนิ่ม หน้าหนาขนาดนี้พวกเขาไม่สามารถเลียนแบบได้จริงๆฉันไม่รู้ว่านายท่านเชิ่งมีแผนอะไรในช่วงนี้นายยังคงต้องการที่จะต่อกรกับฉินชวนอยู่งั้นเหรอฉันได้ยินมาว่าตระกูลฉินมีวิธีการติดตามผล วันนี้มีอดีตเพื่อนร่วมชั้นของจายหวินเชิ่งอยู่ในหอประชุมหลายคนพวกเขาไม่พอใจเกี่ยวกับจายหวินเชิ่งมานานแล้ว และไม่ต้องการปล่อยให้โอกาสที่จะทำให้จายหวินเชิ่งอับอายในที่สาธารณะหลุดลอยไป ถ้าพูดตอนนี้ให้ทุกคนรู้นั่นเรียกว่าแผนได้ไหม จายหวินเชิ่งตอบช้าๆไม่รู้ว่าจายหวินเชิ่งปากแข็งหรือมีความมั่นใจจริงๆไม่ว่าผู้คนจะถามเขายังไงหรือสถานการณ์จะไม่ดีต่อเขายังไงเขาก็ยังคงเยือกเย็นและไม่ใส่ใจ ตอนที่ 1275 สมาคมศิษย์เก่า 3. ถ้านายท่านเชิ่งมีวิธีรับมือทำไมธุรกิจของตระกูลจ๋ายอถึงล้มละลาย ชายคนนั้นยังคงถามต่อไปอย่างไม่ยอมแพ้ จายหวินเชิ่งเม้มริมฝีปากตระกูลของนายท่านประกาศล้มละลายและเลิกกิจการแล้วเกี่ยวอะไรกับนาย นายเป็นอะไร นายกังวลมากเกี่ยวกับฉันเพื่ออะไร นายคิดว่าการประกาศล้มละลายหมายถึงความล้มเหลวงั้นเหรอ หากว่าไม่ล้มก็ไม่ลุกเข้าใจไหม ไม่ล้มไม่ลุกสำนวนจีนมีความหมายว่าหากไม่ทำลายของเดิมทิ้งก็จะไม่สามารถสร้างของใหม่ขึ้นมาได้มาจากระบอบประชาธิปไตยใหม่ของเหมาเจ๋อตุง ท่าทางหยิ่งยโสของจายหวินเชิ่งนั้นเหมือนกับเมื่อก่อนจริงๆ สิ่งนี้ทำให้คนที่พยายามเข้าหาเขาไม่มีความสุขและรู้สึกเบื่อตระกูลจ๋ายอเป็นแบบนี้แล้วเขายังกล้าอวดดีขนาดนี้อีก แล้วนายได้เตรียมการโต้กลับหรือยัง ฉันไม่รู้ว่าเราจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่ ฉันจะตั้งหน้าตั้งตารออย่างไรก็ตาม นายก็เป็นอดีตเพื่อนร่วมชั้นและเราทนไม่ได้ที่จะเห็นเพื่อนร่วมชั้นจ่ายตกต่ำมากขนาดนี้ แกล้งทำเป็นห่วงใยแต่ที่จริงนั้นเยาะเย้ย อีกไม่นานนายจะได้เห็น จายหวินเชิ่งตอบอย่างใจเย็น เหมือนจะเป็นจริงเมื่อถึงตอนนั้นเกรงว่าความสัมพันธ์กับเจียนอีหลิงจะไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ด้วยใช่ไหม แล้วฉันจะรอดู พิธีกรเห็นบรรยากาศไม่เหมาะสม จึงให้เจียนอีหลิงกลับไปยังที่นั่งของตัวเองและเชิญตัวแทนศิษย์เก่าดีเด่นคนต่อไปขึ้นพูดบนเวที เมื่อเลิกประชุมทุกคนออกมาจากหอประชุมใหญ่ พวกเขาไล่ตามเจียนอีหลิงมา ไม่รู้ว่าพวกเขาตั้งใจหรือจงใจเมื่อพูดคุยถึงเจียนอีหลิงพวกเขาก็ไม่สนใจการดำรงอยู่ของจายหวินเชิงราวกับว่าเขาเป็นอากาศ ผู้อำนวยการเจียนฉันได้ยินมาว่าคุณกำลังจะเปิดสาขาในประเทศวายเร็วๆนี้ หากมีวัสดุก่อสร้างใดๆที่ต้องการความร่วมมืออย่าลืมติดต่อฉันนะ ผู้อำนวยการเจียนการรับสมัครของสาขาวายจะเริ่มเมื่อไหร่ ฉันมีหลานสาวเรียนแพทย์ฉันอยากช่วยเธอถามเพื่อดูว่าจะมีโอกาสได้ฝึกงานที่สาขาของคุณหรือไม่ ฉันได้ยินมาว่าผู้อำนวยการเจียนได้ร่วมมือกับกลุ่มเซียงตั๋วลี่เพื่อเตรียมเปิดตัวเวชสำอางใหม่สะดวกไหมที่จะเปิดเผยเวชสำอางใหม่คืออะไร ธุรกิจของเจียนอีหลิงในปัจจุบันอาจกล่าวได้ว่าไม่ต้องพูดถึงใจหวินเชิงหลังจากการล้มละลายแม้แต่ก่อนล้มละลายนั่นก็อาจเทียบกับเธอไม่ได้ เจียนอีหลิงไม่สนใจคนพวกนี้เลยเธอคว้าแขนของใจหวินเชิงแล้วเดินจากไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นเจียนอีหลิงและใจหวินเชิงเดินจากไปคนที่ยังคงกระตือรือร้นอยู่ตอนนี้ก็เปลี่ยนสีหน้าทันที วางท่าอะไรสามีล้มละลายแต่ทำเหมือนกับเป็นเรื่องตลกและยังคงทำตัวสูงส่งอยู่อีก เจียนอีหลิงนั้นช่างเถอะเธอมีความสามารถจริงๆแต่ใจหวินเชิงตอนที่เรียนอยู่ก็เป็นแบบนี้ตอนนี้ก็ยังกล้าทำหน้าแบบนี้อีกใครๆก็รู้ว่าตระกูลเขาล้มละลายแล้ว เจ้าคนขี้แพ้แม้นภูผาไม่เคลื่อนวารีไลรินการเปลี่ยนแปลงบางอย่างย่อมจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโอกาสที่เขาจะหัวเราะเยาะเราในอนาคตก็มีมากขึ้น ภูผาไม่เคลื่อนวารีไหลรินสำนวนจีนอุปมาสภาพการต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดทุกอย่างมีทางออกเสมอ ห้องโถงใหญ่สมาคมจงอี้ การประชุมระดับสูงของสมาคมจงอี้ ควรมีเพียงใจหวินเชิงและสมาชิกหลักของสมาคมจงอี้ไม่กี่คนที่โต๊ะกลมคนที่ไม่ควรปรากฏตัวคือฉินชวน ใจหวินเชิงยิ้มมุมปากการปรากฏตัวของฉินชวนก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ผู้เฒ่าชื่อดูเหมือนว่าในช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่ฉันไม่อยู่ความสัมพันธ์ของคุณกับมิสเตอร์ชินั้นดีมากใจหวินเชิงยิ้ม ชายชราร่างอ้วนที่ถูกเรียกก้มหน้าลงอย่างรู้สึกผิดไม่กล้ามองตรงไปที่ใจหวินเชิง ใน2 ปีที่ใจหวินเชิงล้มป่วยและไม่สามารถจัดการเรื่องสมาคมจงอี้ได้ฉินชวนเริ่มแทรกซึมเข้าไปในสมาคมจงอี้ เพราะฉินชวนมีความทรงจำของชีวิตที่แล้วเขามีประสบการณ์ในการเอาชนะตระกูลจ๋ายหนึ่งครั้งและความรู้เกี่ยวกับสมาคมจงอี้ที่นำโดยตระกูลจ๋ายก็ไม่น้อยไปกว่าจ๋ายหวินเชิง สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้